พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ เปิดธรรมที่ถูกปิดเรื่องอสุภสัญญา อานนท์ อสุภสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกขุในกรณีนี้เห็นโดยประจักษ์ซึ่งกายนี้นี่แหละ แต่พื้นเท้าขึ้นไปถึงเบื้องบน แต่ปลายผมลงมาถึงเบื้องล่าง ว่ามีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ คือ กายนี้มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก เยื่อในกระดูกไตหัวใจตับ พังผืดม้ามปอด ลำไส้ลำไส้สุด อาหารในกระเพาะอุจจาระ น้ำดีเสลดหนองโลหิต เหงื่อมันน้ำตาน้ำเหลือง น้ำลายน้ำเมือกน้ำลื่นหล่อข้อน้ำมูด เป็นผู้เห็นความไม่งามในกายนี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้ นี้เรียกว่าอสุภสัญญาสาธุสาธุ